ก็ครั้งแรกที่ฉีดไป ปุ๊บจะรู้เลยว่ามันจะเขียวใบตั้ง ใบมันจะไม่ห่อเพราะว่าถ้าหนก่อนที่เคยไม่เคยได้ใช้เลยพอนั้นมันจะแบบห่อเป็นเชื้อราเป็นอะไรเงี้ย อันนี้พอฉีดไปปุ๊บ ได้ประมาณสักครึ่งเดือนก็ยังเขียวอยู่ เป็นเขียวแบบว่าเขียวนวลๆเขียวใบตั้งมันไม่ห่อไม่นั่นนะคะ
อืมจ้ะอันนี้ฉีดไปครั้งหนที่สอง
ผลที่สองข้าวได้70
จ้ะ
วัน
ค่ะกับการใช้ครั้งแรกเนาะ
ปุ๋ย ใช่ แล้วก็ลดปุ๋ยไป
จ้ะ
ลดปุ๋ยไปปุ๊บ แล้วก็มีฉีดอันนี้อย่างเดียว
อืมก่อนใช้น่ะถามจริงๆมั่นใจไหมอะเพราะเรายังไม่เคยใช้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ก่อนใช้ไม่มั่นใจหรอก มีลุงเขาแนะนำมา
อ่าฮะ ลุงยง
ลุงยงแนะนำมาแล้วทีนี้
จ้ะ
พอลองใช้ฉีดหนหนึ่งรู้เลย
ค่ะว่า
ใช่เพราะว่ามันเขียวนานแล้วก็เขียวใบตั้ง เขียวนานจริงเพราะปกติเคยใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
อืม จ้ะ
แล้วก็ปกติอย่างเงี้ย มันจะถอดแหละใบมันจะเหลือง มันก็จะเหลืองแบบว่ามันคายไวเงี้ย
อืม จ้ะแล้วมันมีเชื้อราอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่เป็นเที่ยวนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเนาะ
ใช่ เที่ยวนี้ข้าวดีข้าวสวย
อือฮึอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้เป็นจัสมินเบอร์20ค่ะ
อือฮึกี่วันแล้วคะ
ตอนนี้70 วันใกล้ๆ70 วันค่ะ
70 วัน
ข้าวก็จะเริ่มท้อง
ที่ อ๋อที่เราประทับใจเนี่ยก็คือใบมันตั้งใช่ไหม
ใช่เขียวใบตั้ง
อือฮึประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะไหม
เยอะประหยัดปุ๋ยได้เยอะมาก
จ้ะ
จากเคยใส่ ปุ๋ยสูตร16-20-0เที่ยวนี้ก็ไม่ได้ใส่ ใส่แค่ยูเรียกับผสมปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่3 ต่อ 1 <laughs> แล้วก็ฉีดยาตัวนี้มาตลอด2 เที่ยวตั้งแต่ทำฉีดมา2หน
<laughs> อืม คือเป็นเจ้าแรกที่ลองใช้ควิกสมแดงอะมิโน
ใช่ใช่
แล้วก็ฉีดได้หนสองแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาติดตามผลงานของควิกสมแดงอะมิโนเนาะ
ค่ะ
จากน้องที่เป็น หลานของลุงยงเนาะจ้ะลุงยงแนะนำมาก็คือใช้แล้วประทับใจ
ลุงยงค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคมีอะไรจะอยากจะบอกกับคนแนะนำมั่งคือลุงยงอะค่ะ ที่เขาแนะนำอะว่าใช้แล้วเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้ลุงยงกำลังดูอยู่ป่ะ
<laughs>
<laughs> ลุงยง
ถ้าแนะนำถ้าคนอยากจะใช้ต้องลองเปิดใจดู
<laughs> ค่ะ
ถ้าเปิดใจดูตอนแรกนี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ค่ะ
พอ ลองทดสอบกับแปลงของเรามันมีหลายแปลงใช่ไหมเราก็ลองทดสอบก่อนแปลงแรกมันฉีดดีได้ผลดี
ค่ะ
ก็เลยได้อีกอย่างได้ลดปุ๋ยลดยาด้วยลดต้นทุนได้เยอะ
อืม อืม
ค่ะ
สุดยอดเลยขอบคุณมากจ้า
ใช่ <laughs>
อ๋ออันนี้คือข้าวของเราทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้คือข้าวที่ใช้ควิกสมแดงอะมิโนยาวไปยันนู่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดลูกหูลูกตา
แปลงอเล็กแปลงอเล็กนี่ใช้ได้เที่ยวหนึ่งอันนู้นได้2เที่ยว
จ้ะ จ้ะ โอ้ แต่สวยมากเลยนะ
ใช่ใช่บอกแล้วต้องดูอันนี้เพราะว่าอันดอนน้ำเราเก็บไม่ค่อยอยู่
จ้ะ อู้แต่ถึงอันนั้นก็ว่าสวยแล้วมาเจออันนี้สวย
สวยใช่ อันบนดอนเนี่ยสวยกว่าคราวที่แล้วเยอะเลย
สวยมาก จ้ะ
ขนาดแบบว่าเราไม่ได้อัดปุ๋ยใช่ไหมไม่ได้อัดปุ๋ยมันยังเขียวยังดีอะไรเงี้ย
จ้ะ อันนี้คือประหยัดปุ๋ยไปด้วย
ใช่ประหยัดปุ๋ยไปเยอะ
เจ้าของไร่การันตีเองประหยัดปุ๋ยไปเยอะ
ใช่ประหยัดปุ๋ยเยอะมาก
จ้ะแล้วก็งามใบตั้งขนาดนี้
ใช่
นี่ข้าวเริ่ม
แค่ว่างามใบตั้งด้วยใบมันไม่ห่อใบมันตั้ง
เชื้อราพวกมาลงแมลงมันก็จะมีน้อยเนาะ
น้อยน้อยมากแค่นี้น้อยมาก
เนี่ยจากคนที่เขาใช้จริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยคือเขาใช้จริงแล้วก็เรามาติดตามผลงานนะคะให้เห็นจริงว่าเนี่ยข้าวเขาสวยมากเลย น้องใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้านะน้องใหม่ล่าสุด เนี่ยพี่ยงเป็นคนแนะนำค่ะพี่ยงที่เคยทำข้าวแล้วเขาได้ผลผลิตดีจ้ะเขาแนะนำน้องอีกทีนึงแต่น้องเป็นวัยรุ่นใจถึงมากเลยเนี่ยขนาดอะไรนะขนาดน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่น้ำท่วมเนี่ยรอยกั้นยาวไปนู่น
จ้ะ
กั้นยาวยังสุดลงอ้อยนะ
จ้ะ ใช้แมคโครตักเลย
ใช่แม่โคตักชั่วโมงละพัน
จ้ะเพื่อที่จะเอาข้าวไว้
เพื่อที่จะเอาข้าวไว้
แล้วตอนเนี้ยดูดิ ข้าวเขาสวยมาก คือถ้าถ่ายรูปมามันก็อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเรามาติดตามผลงานมาเห็นผลงานจริงๆนะ
ใช่ต้องดูจริง
ดูดิ เนี่ยมันจะชื่นใจแล้วดูดิเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โห สุดยอด
ต้นอวบใหญ่มาก
โอเคขอบคุณน้องเล็กนะคะที่ใช้จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วประทับใจจริงๆเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาดูติดตามกันอีกทีตอนที่ เกี่ยว
ค่ะต้องดูตอนต้องดูเก็บตอนเก็บเกี่ยวใช่ต้องดูตอนเก็บเกี่ยว
ข้าวดีไม่ดี ใช่ จ้ะ อยากจะถามว่าถ้าตอนนี้ควิกโสมแดงอะมิโนเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ละ จากที่เราใช้มา
โอ้ ถ้าตอนนี้นะบอกเลย
จ้ะ
80%
80% แล้วเหรอ
20%ให้ดูตอนเกี่ยว
โอเคจ้ะแล้วเดี๋ยวตอน
<laughs> ดูตอนผลผลิต ตอนนี้ข้าวมันสมบูรณ์ดี
<laughs> ค่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวอีก 20% เรามาดูกันอีกทีตอนที่เกี่ยวข้าว
ตอนเก็บเกี่ยว
โอเคขอบคุณมากจ้ะ